ก่อนนะกล้องนี้ก่อนนะ
ฝากไว้ด้านหน้านะครับ จะได้สวยงามนะครับ
เป็นแหล่งรวมใจ ก้าวไกลในการศึกษา ที่ให้ความรู้เสริมสร้างภูมิปัญญา นี่อะไร ยิ้มกับกล้องหน่อยค่ะ วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้
ยิ้มหน่อยค่ะ
น้อมนำความรู้ด้วยคุณธรรม ให้สมกับคำ
ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยนะคะ
น้ำมันคือเลือดของเราน้องพี่ยอมพลีสามัคคีกลมเกลียว รักชาติเป็นหนึ่งหัวใจยึดเหนี่ยวสิ่งเดียวนั้นคือความดี
ก็ ข้อสำคัญนะครับวัน ที่ท่านเข้ารับ ปริญญาบัตรเนี่ยนะครับ
วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ จะอยู่แห่งไหนให้เรามันในศักดิ์ศรี ผูกพันแน่นหนารักกันดังน้องพี่ สรรสร้างความดีให้ชีนี้เกริกไกร หัวใจยึดเหนี่ยวสิ่งเดียวนั้นคือความดี วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ จะอยู่แห่งไหนให้เรามันในศักดิ์ศรี ผูกพันแน่นหนา รักกันดังน้องพี่ สรรสร้างความดีให้ชีนี้เกริกไกร วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ จะอยู่แห่งไหนให้เรามันในศักดิ์ศรี ผูกพันแน่นหนารักกันดังน้องพี่ สรรสร้างความดีให้ชีนี้เกริก
ครับ ยินดีครับเอ่อยินดีมากครับที่ มีวันนี้ครับก็ ขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านครับที่ สั่งสอนอบรมมา ขอบพระคุณครับ
ครับก็ รู้สึกยินดีครับ แล้วก็ดีใจที่ว่า ประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งนะครับ สถาบันเป็น ทุกสถาบันครับเป็นเป็นสถานที่ให้ความรู้ ฉะนั้นสถาบันทุกสถาบันมีความสำคัญครับ
ยินดีดีใจมากครับผมรักสถาบันแห่งนี้ครับผม แล้วก็ทำงานอยู่ที่นี่ด้วย
ก็รู้สึกมีความยินดีมากค่ะที่ได้รับ ปริญญาในวันนี้ ก็ฝากให้น้องๆตั้งใจเรียนแล้วก็ จะได้ประสบความสำเร็จในอนาคตค่ะ